สวัสดีค่ะ สวนนิดา วันนี้พามาดูเรื่องการคั่วงาแล้วก็ตำ เพราะว่างามันมีประโยชน์มากค่ะ ตอนนี้คั่วมาได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกเช้าๆก็ชงกาแฟก็เอาใส่ในกาแฟได้เลยค่ะ คุณประโยชน์มากมาย คุณค่าอนันต์มาก เดี๋ยว ต้องไม่หยุดคั่ว คั่วให้กระทะมันเริ่ม อุ่นๆเย็นๆก่อนค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวไหม้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสีดำ ไหม้เนี่ยเราก็จะไม่รู้เลย จะรู้อีกทีก็ตอน ดื่มกาแฟแล้วก็ขมนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะแบ่งไปตำ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหมคะ เวลาตำมันก็จะแตกเป็นขาวๆหน่อยหนึ่งค่ะ เป็นขาวๆเห็นไหม เมื่อกี้มันดำสนิทเลยนะคะ ตอนนี้มันเป็นขาวๆ เพราะว่าพอเราตำมันก็แตก บางคน เขาเอามาแล้วกินเลยไม่ได้นะคะ นี่ต้องคั่วแล้วก็ตำ เห็นไหมคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะตักให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ คืองาดำ ที่มีประโยชน์มากค่ะ คุณค่าอนันต์เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สวนนิดาด้วยนะคะ วันนี้พามาดูการคั่วและตำงาดำเพื่อใส่ในกาแฟค่ะ ใส่อย่างอื่นก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ